สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะรุ่งพามาชมตู้บอนสีของรุ่งนะคะ ต้นนี้เป็นองค์หญิงทอฝันค่ะ สวยงามสมชื่อเขามากหวานมากค่ะ จะบอกว่า คือ หลังจากที่ปลูกยิ่งนานยิ่งสวยค่ะ นี่ปลูกเป็นปีแล้วนะคะ ต้นแม่ค่ะรุ่งผ่าหัวไปแล้วค่ะ นี่อันนี้คือชิ้นผ่าที่กำลังอบอยู่นะคะ แต่ว่าจอมเขาอะค่ะ คือเป็นครั้งแรกเลยที่ผ่าหัวแล้วจอมเขายังสวยอยู่ ต้นข้างๆเนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ ตอนนี้ค่ะราคาเจ้าจักรพรรดิดีมากค่ะ ราคาคือถูกมาก แต่เขาสวยค่ะหวาน ต้นนี้เป็นนางรากสดค่ะ แต่ว่าเป็นนางรากสดที่ไม่ป้ายนะคะ คือรุ่งซื้อมาตอนนั้นราคาสูงอยู่ค่ะ ต้นละพันนะคะ แต่ว่าได้ต้นที่ไม่ป้ายมา <laughs> ก็เสียดายอยู่ แต่ก็แดงสวยดี ต้นนี้ค่ะ เก้าทัพของเรา อันนี้ก็เป็น ต้นที่จากชิ้นผ่านะคะ เขาก็เริ่มโตแล้ว คือหลายรุ่นแล้วค่ะ คือสวยมาก เขาด่างสวยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ต้นนี้คือ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ คือจะบอกว่า เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้คือกว่าจะสวยเป็นปีเหมือนกันค่ะ ลุงเลี้ยงคือเลี้ยงยังไงเขาก็ไม่โตทีเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งจะ โตนะคะ เนี่ยสวยก็จะมีใบที่เขากัดมาฮาร์ปสวย ส่วนอันนี้ค่ะ คือจากชิ้นผ่ารุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขาเปิดมากี่ใบกี่ใบค่ะ เขาก็ มาแบบขาวมาเลยค่ะ คือพอเขาเปิดใบแบบขาวมา แล้วเขาก็ คือไม่รอดนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะมาเขียว ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซีดๆ ไม่โตเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนดินใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ เก้าทัพค่ะ ให้ลูกสวยมาก นี่ค่ะ ลูกหัวที่ผ่ามานะคะ สวยกัดสีสวยแดงแบบแดงได้ใจมากๆเลย ก็เดี๋ยว อันนี้คือเทียบกันนะคะ ระหว่างแม่กับลูก อันนี้ด่างเหลืองมาเลยนะคะ แม่นะ แล้วก็ลูกๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ